ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะแอดมินพรชนกมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับกล้วยไม้หวายแคระที่หน้าบ้านนะคะ มื้อนี้ออกไปใส่บ่ได้ค่ะแฟนๆจ๋าฟ้ากับมืดคือฝนสิตกนะคะแอดมินก็เลย ถ่ายรูปที่หน้าบ้านมาให้เบิ่งกันนะคะ มาวันนี้มาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่องบำเรอรักภรรยาแต่ง เป็นนิยายของเย็นชาบอยค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้เลยค่ะ บำเรอรักภรรยาแต่ง เรื่องโดยเย็นชาบอย สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ห้องสีดำ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างล้วนเป็นสีดำ เสียงเพลงจังหวะเร้าใจจากด้านนอก ดังแว่วเข้ามาด้านใน แต่ไม่อาจดังกลบเสียงครางของคนทั้งสองได้ แม้อุณหภูมิจากเครื่องปรับอากาศจะอยู่ที่ 15 องศา ก็ไม่สามารถทำให้ความเร่าร้อนของเขาและเธอลดลงไปได้เลย เม็ดเหงื่อที่เกาะตามร่างกายและใบหน้านั้น บ่งบอกได้ว่า บทรักนั้นร้อนแรงแค่ไหน หลังจากภารกิจเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งรอบ เขาก็เอ่ยถามชื่อเธอ เธอชื่ออะไร จู่ๆเสียงทุ้มก็ดังขึ้นข้างหู ขณะที่เธอกำลังจะเข้าสู่ห้วงนิทราบนร่างกายของเขา ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้มั้ง ก็แค่วันไนท์ ต่างคนต่างก็แยกย้ายหลังเสร็จภารกิจ เธอต่อไปด้วยน้ำเสียงงัวเงีย ก่อนจะยันตัวออก แล้วล้มลงไปนอนข้างกายเขา พร้อมดึงผ้าห่มผืนหนามาคลุมร่างเอาไว้จนถึงคอ โดยไม่ได้ทำความสะอาดร่างกายใดๆ ชายหนุ่มมองคนข้างกายก็ได้แต่หัวเราะเบาๆ ก่อนจะแทรกตัวเข้าไปในผ้าห่มผืนเดียวกันกับเธอ แล้วก็หลับไปเพราะความเหนื่อยล้า ตะวันยังไม่ทันโผล่พ้นขอบฟ้า เจ้าของร่างบางก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัว ออกจากห้องไปทันที โดยไม่สนใจคนที่นอนหลับอย่างสบายใจอยู่บนเตียงเลยสักนิด รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวเข้ามาจอดยังบ้านหลังใหญ่ ที่ในตอนนี้มีเพียงห้องครัวที่ยังเปิดไฟอยู่ และคงเป็นแม่บ้านที่ไปจ่ายตลาดเพิ่งกลับมา หญิงสาวก็เดินขึ้นห้องของตัวเองไปอย่างไม่รีบร้อน รามิดา หรือดิว หญิงสาวเจ้าของใบหน้ารูปไข่ จมูกโด่ง ริมฝีปากเล็กเป็นกระจับ โดยไม่ต้องศัลยกรรมตกแต่งส่วนไหนเพิ่มเติม รูปร่างสมส่วนดูเต็มไม้เต็มมือ แต่เธอเป็นคนที่รักในรูปร่างของตัวเอง และมั่นใจในตัวเองมาก ยิ่งอายุเข้าเลข3แล้ว ก็ยิ่งทำให้เธอต้องดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นไปอีก หญิงสาวทำงานอยู่ที่บริษัทของครอบครัว โดยเธอเริ่มทำงานตั้งแต่ระดับพนักงานธรรมดา เรียนรู้และพัฒนาตนเองเรื่อยๆ จนมาถึงระดับที่สูงขึ้น ทั้งที่เธอสามารถเข้ารับตำแหน่งที่สูงได้ทันทีที่เข้าทำงาน แต่เพื่อที่จะได้เรียนรู้การทำงานและการดูแลพนักงานได้อย่างถ่องแท้ หญิงสาวจึงเลือกที่จะเริ่มต้น โดยการเริ่มจากพนักงานธรรมดาธรรมดาก่อน และแม้รมิดาจะทำงานหนักแค่ไหน การท่องราตรีก็เป็นสิ่งเดียวที่เยียวยาความเหน็ดเหนื่อยให้แก่เธอได้ เพราะไม่อยากผูกมัดกับใคร และยังรักที่จะท่องเที่ยวอยู่ จึงทำให้หญิงสาวยังคงเป็นโสด แต่ก็ไม่ได้แห้งเหี่ยวแต่อย่างใด เพราะเธอสามารถเลือกหนุ่มที่จะมาปรนเปรอบำเรอรักให้เธอได้ โดยที่ไม่ผูกมัด และเธอเองก็ป้องกันตัวเองทุกครั้งเป็นอย่างดี ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูปลุกให้คนที่นอนหลับไหลอยู่ ตื่นขึ้นมาจากห้วงนิทรา รามิดาเดินไปเปิดประตูด้วยท่าทีสลึมสลือ ก่อนจะพบว่าที่หน้าประตูนั้นคือลลิตาแม่ของเธอ ว่าไงคะแม่ น้ำเสียงงัวเงียดังขึ้น พร้อมยกมือขยี้ตาตัวเอง โธ่ลูกสาวฉัน สภาพดูไม่ได้เลย ลลิตามองลูกสาวตั้งแต่หัวจรดเท้า เมื่อคืนหนักไปหน่อยค่ะแม่ เบาๆบ้างนะยะ แม่รู้ว่าทุกคนมีความต้องการ แต่ก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองให้ดีล่ะ ถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่งแต่งงานขึ้นมา เขาจะมาเอาไปนินทา ว่าผ่านผู้ชายมานับไม่ถ้วน ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ทำไมมีแค่ผู้หญิงที่โดนหาว่ามั่ว สัมส่อน ผ่านผู้ชายมานับไม่ถ้วนล่ะคะแม่ ทั้งที่ผู้ชายบางคนก็เจ้าชู้ มีผู้หญิงไปเรื่อยเหมือนกัน พูดแบบเนี้ยไม่เท่าเทียมกันเลย เธอแสดงความคิดเห็นบ้าง ก็เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงไงลูก ตลกสิ้นดีเลยนะคะแม่ เอาล่ะ เอาล่ะ แม่ไม่พูดด้วยแล้ว เอาเป็นว่าพ่อกับแม่เข้าใจ แล้วก็รู้ว่าลูกเป็นยังไงก็พอแล้ว หญิงสาวฉีกยิ้มให้แม่ ขอบคุณค่ะ พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูไม่ได้มีอะไรกับใครมั่วๆตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หรือว่าไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นบ่อยขนาดนั้นหรอกค่ะ แค่เดือนละครั้งเอง ลลิตาพยักหน้ารับ วันจันทร์นี้เตรียมตัวด้วยนะ ลูกต้องไปออกงานกับแม่ ได้ค่ะแม่ งั้นแม่ไม่กวนละ นอนต่อเถอะ หญิงสาวพยักหน้ารับ แล้วแม่ก็เดินลงไปชั้นล่าง ส่วนเธอก็เดินกลับเข้าไปล้มตัวลงนอนอีกครั้ง รถยนต์คันหรูจอดสนิทที่โรงจอดรถของบ้านหลังใหญ่ เจ้าของร่างสูงเดินลงจากรถด้วยความรู้สึกปวดเมื่อยเล็กน้อย ชายหนุ่มเดินเข้าไปในบ้าน พบว่าไม่มีใครอยู่ เขาจึงรีบวิ่งขึ้นไปชั้นสองทันที เพื่อหลีกเลี่ยงสายตาของคนในบ้าน คุณานนท์ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ตามมาตรฐานชายไทย ใบหน้าหล่อเหลาราวกับนายแบบนั้นทำให้คุณย่าห่วงเป็นพิเศษ เขาเกิดมาโดยมีผู้เป็นย่าอย่างกัลยา เป็นคนเลี้ยงดูมาโดยตลอด ทำให้คุณานนท์มีความอ่อนโยนและอบอุ่นเป็นพิเศษ ส่วนผู้เป็นพ่อแม่นั้นได้เสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุเมื่อ10 กว่าปีก่อน ชายหนุ่มเข้ารับตำแหน่งรองประธานบริษัทเมื่อ3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเขาก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เพราะคุณานนท์ทำหน้าที่นั้นได้เป็นอย่างดี และเขาก็ยังคงแอบผู้เป็นย่าเที่ยวกลางคืนอยู่บ่อยๆ เฉกเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมา พิรุณ เจ้าตัวแสบกลับมาแล้วเหรอ เสียงแหบแห้งของหญิงชราวัย 71 ปีเอ่ยถามแม่บ้าน ขณะที่เดินมาจากทางหลังบ้าน ค่ะ คุณท่าน รีบวิ่งเลยละสิท่า พิรุณพยักหน้ายิ้มยิ้ม ยังหนุ่มยังแน่นแถมยังโสดก็แบบนี้แหละค่ะ คุณท่าน ผู้เป็นแม่บ้านแอบเข้าข้างคุณหนูที่นางเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก เฮ้ย ฉันเองก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะพี่รุณ ขอแค่อย่าเพิ่งไปทำใครเขาท้องก็พอ ไม่ดีหรอคะคุณท่าน คุณท่านจะได้อุ้มหลานไวๆยังไงล่ะคะ ไม่ เพราะฉันมีคนที่เลือกไว้แล้ว หลายวันผ่านไป เช้าวันจันทร์ที่แสนน่าเบื่อของใครหลายๆคน รวมถึงรมิดาด้วยเช่นกัน ทุกวันจันทร์เธอมักจะมาทำงานด้วยสภาพร่างกายที่เหมือนไร้วิญญาณ สวัสดีตอนเช้าที่แสนสดใสค่ะ คุณรมิดา เสียงเลขาหน้าห้องเอ่ยทักทายเธอ สวัสดีค่ะ คุณนงรัก แต่ดิวว่ามันไม่สดใสสำหรับดิวเลยค่ะ เธอตอบกลับไปด้วยสีหน้าเหมือนจะร้องไห้ เดี๋ยวดิฉันเอากาแฟเข้าไปให้ค่ะ ส่วนชุดที่จะใส่ไปออกงานคืนนี้อยู่ในห้องทำงานแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเธอก็เดินเข้าห้องทำงานของตัวเองไป ช่วงเย็นณโรงแรม5ดาว งานเลี้ยงที่รวบรวมเหล่าคุณหญิงคุณนาย นักการเมือง และนักธุรกิจมากมายไว้ด้วยกัน ณ ที่แห่งนี้ แม้จะเป็นเพียงแค่งานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิด แต่ทุกคนกลับให้ความสนใจและมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เพราะนี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เจอผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพ บางทีอาจจะได้ผู้ร่วมลงทุนหรือเพื่อนใหม่ๆกลับไปด้วยก็ได้ รามิดาเดินออกมาสูดอากาศด้านนอกอยู่สักพัก ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในงานอีกครั้ง และจังหวะที่เธอกำลังเดินไปตามเส้นทางนั้น ก็บังเอิญไปสบตากับใครอีกคนที่กำลังเดินมาพอดี ความคุ้นหน้าคุ้นตากันทำให้หญิงสาวต้องหยุดเดิน แล้วเพ่งมองไปที่เขา ก่อนที่ภาพในคืนนั้นจะย้อนกลับมาฉายซ้ำอีกครั้ง และเหมือนชายหนุ่มตรงหน้าจะรู้สึกไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก เพราะเขากำลังเดินยิ้มมาให้เธอ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ เขาพูดด้วยรอยยิ้มยียวน เช่นกันค่ะ จะไม่บอกชื่อผมจริงๆหรอครับ ผมคุณานนท์ ชื่อฉันมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ เธอถามกลับด้วยท่าทีกวนๆ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่หรอก คนตรงหน้าไม่พูดเปล่า แต่เดินมาประชิดตัวเธอ พร้อมกับนิ้วยาวยื่นมาไล้กรอบหน้าของเธอ หลบทางได้แล้วค่ะ ฉันจะเข้าไปในงานแล้ว ไม่ต้องเข้าไปหรอกครับ พนักงานเขาทยอยกันออกมาหมดแล้ว นั่นไง รามิดาขมวดคิ้วงุนงงว่า เธอไปเกี่ยวอะไรกับพนักงานเสิร์ฟเหล่านั้น แต่พอมองไปที่ชุด การแต่งตัวของพนักงานเสิร์ฟและของเธอเอง เธอก็เข้าใจทันที เพราะพนักงานเสิร์ฟนั้นใส่ชุดสีเดียวกับเธอ และก็แบบคล้ายๆกันด้วย อ๋อ เหรอ ผมว่าเราไปหาอะไรทำแก้เบื่อกันดีกว่า แขนแกร่งวาดมาโอบรอบเอวเธอ แล้วดึงเข้าหาตัว รามิดาไม่ตอบอะไร ทำเพียงฉีกยิ้มส่งให้เขาเท่านั้น ห้องสวีทสุดหรูของโรงแรมชื่อดัง เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน บรรยากาศและของตกแต่งในห้อง ให้ความรู้สึกหวานละมุนเป็นพิเศษ แม่คะ ดิวกลับก่อนนะคะ อ้าว ทำไมกลับเร็วจังล่ะลูก ยังไม่ได้ทักทายผู้ใหญ่อีกหลายคนเลยนะ ดิวเบื่อนะคะ รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยสบายอีกด้วย อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ลูก พักผ่อนเยอะๆนะ กลับบ้านก่อนแม่ได้เลย ค่ะแม่ แล้วเธอก็วางสายไป ก่อนจะเดินออกจากห้องน้ำมายังเตียงกว้าง หญิงสาววางโทรศัพท์ลงบนหัวเตียง แล้วขึ้นไปนั่งคร่อมเขาทันที พร้อมวาดแขนไปโอบรอบลำคอของร่างสูง ที่นั่งอยู่ ก่อนที่ทั้งสองจะประกบริมฝีปากของกันและกัน เพียงแค่การจูบดูดดื่มจากชายหนุ่มก็สามารถสร้างความวาบหวามให้เธอไม่น้อย คุณานนท์ผละออกจากริมฝีปากบางของเธอ ก่อนจะเปลี่ยนเป้าหมาย มายังที่ต่างๆในร่างกายของเธอ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เมื่อไฟเสน่หาลุกโชนขึ้นอีกครั้ง และอีกครั้ง รามิดานอนนิ่งอยู่สักพัก ก็ยันตัวลุกหยิบเสื้อผ้าเดินเข้าห้องน้ำไป หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ก่อนจะเดินออกมาในสภาพปกติเรียบร้อย แล้วก็พบว่า ชายหนุ่มนั้น นอนมองเธออยู่บนเตียงด้วยสภาพเดิม ขอตัวนะคุณ ฉันต้องรีบไปอ่ะ เขายิ้มรับ แล้วลุกเดินเข้ามาหาเธอ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คุณานนท์โน้มเข้ามาจูบริมฝีปากของเธอก่อนจะผละออก หวังว่านะ เธอตอบรับยิ้มยิ้มอย่างไม่ใส่ใจ ก่อนจะเดินออกจากห้องไปเพื่อเดินทางกลับบ้าน รมิดากลับมาถึงบ้านประมาณ 2:00 พบว่าในบ้านมืดสนิท เพราะเป็นเวลาที่ทุกคนต่างพักผ่อนกันหมดแล้ว และอีกไม่กี่ชั่วโมง เหล่าแม่บ้านก็คงจะตื่นไปซื้อของ เพื่อมาทำอาหารในตอนเช้า ทำให้เธอต้องรีบวิ่งขึ้นห้องตัวเองไปอย่างเงียบที่สุด บรรยากาศบนโต๊ะอาหารยามเช้าเป็นไปอย่างสบายๆ พ่อแม่ลูก นั่งทานข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา ก่อนจะออกไปทำงาน เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ รู้สึกเบื่อบ้างหรือยัง เสียงทุ้มของผู้เป็นพ่ออย่างรุดดังขึ้น รู้สึกขี้เกียจ ไม่ค่อยอยากจะออกไปเจอผู้เจอคนเยอะๆอะค่ะ ไม่เห็นออกไปเที่ยวทุกๆวัน เหมือนเดิมแล้วนี่ รามิดาพยักหน้ารับให้ผู้เป็นพ่อ งั้นพ่อว่าน่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องคุยเรื่องอนาคตอย่างจริงๆจังๆสักทีนะ หญิงสาวชะงักไปทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น พ่อมีคนจะแนะนำให้เรารู้จัก ถึงเวลาที่ลูกจะต้องทำในสิ่งที่พ่อขอบ้างแล้วล่ะ และพ่อก็หวังว่า ลูกจะไม่หาข้ออ้างบ่ายเบี่ยงอีก เพราะคำขอของลูก พ่อก็ยอมให้มาโดยตลอด ค่ะ เมื่อไหร่คะพ่อ วันเสาร์ที่จะถึงนี้ หญิงสาวพยักหน้ารับอย่างไม่อิดออด บ้านคุณกาลยา กลับบ้านกี่โมงเมื่อคืนนี้น่ะ เสียงเรียบนิ่งของประมุขของบ้านอย่างกาลยาดังขึ้น เมื่อเช้าครับ เขาตอบไปด้วยใบหน้าทะเลน หายไปถึงไหนถึงได้กลับเอาเช้าป่านนี้ ไหนบอกย่าว่าไม่สบาย มันชักจะเกินไปแล้วนะตานนท์ ก็ คุณย่าเคยบอกว่าขับรถตอนกลางคืนมันอันตราย ผมก็เลยกลับตอนเช้าแทนไงครับ เห็นไหมว่าผมเชื่อฟังคุณย่าขนาดไหน กะล่อนจริงๆนะเราเนี่ย คนโดนผู้เป็นย่าบ่นหลุดหัวเราะออกมาทันทีอย่างห้ามไม่ได้ วันเสาร์นี้ เตรียมตัวให้ว่างด้วยล่ะ ถ้าหาเรื่องบ่ายเบี่ยงอีกแล้วก็เราได้เห็นดีกันแน่ สีหน้าและแววตาของกัลยาทำให้ผู้เป็นหลานพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย โดยที่เขาก็ไม่รู้เลยว่า เป็นการนัดแบบไหน หลังจากทานข้าวเสร็จ หลานชายสุดที่รักก็ออกไปทำงาน กัลยาก็ออกมานั่งย่อยอาหารที่สวนดอกไม้หลังบ้าน ซึ่งเป็นมุมโปรดของนาง ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาต่อสายหาใครบางคน รอสักพักปลายสายก็กดรับ สวัสดีค่ะ คุณย่า สวัสดีจ้ะ นัดของเราวันเสาร์นี้เรียบร้อยนะ ค่ะคุณย่า ทางนั้นก็เรียบร้อยดีใช่ไหมคะ จ้า ไว้เจอกันนะลิน เช่นกันค่ะคุณย่า สวัสดีค่ะ คุณย่ากัลยา นั่งยิ้ม จิ้มผลไม้เข้าปากอย่างสบายอารมณ์ คืนวันศุกร์ มื้อค่ำของบ้านหลังใหญ่ผ่านพ้นไปด้วยความตึงเครียด เมื่อคุณานนท์เพิ่งมารู้ว่า นัดทานข้าวในวันพรุ่งนี้ เป็นการนัดดูตัวไปในตัวด้วย เขาโกรธจนมีปากเสียงกับผู้เป็นย่า ทำให้เขาเลือกที่จะออกมานั่งดื่มที่ร้านประจำเหมือนทุกครั้งที่เขามีความเครียด แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าความหงุดหงิดนั้นจะลดลงเลยสักนิด เสียงดนตรีจังหวะเร้าใจทำให้นักท่องราตรีต่างวาดลีลากันอย่างไม่มีใครยอมใคร มีเพียงแค่เขาที่เอาแต่นั่งยกแก้วเครื่องดื่มสีอำพันไม่วางมือยังไม่สนใจใคร รามิดาออกมาดื่มเป็นการส่งท้ายความสนุกของชีวิตอิสระของเธอเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอคุณานนท์ที่นี่อีกครั้ง เธอยอมรับว่าเวลาเจอหน้าเขา ภาพเหตุการณ์ที่เธอและเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนั้น ฉายชัดเข้ามาในหัวตลอด เธอถูกใจการสัมผัสของเขาไม่น้อย แต่หญิงสาวก็ไม่คิดที่จะไปทักทายชายหนุ่ม เธอเลือกที่จะเดินไปอีกทางเพื่อกลับโต๊ะของตนเอง แต่ก็ไม่อาจรอดพ้นดวงตาเฉี่ยวคมคู่นั้น คุณานนท์จ้องไปที่ร่างอรชรที่กำลังโยกย้ายอยู่อีกมุมของร้านอย่างสนุกสนาน แค่เห็นรูปร่างของหญิงสาว เขาก็เกิดความต้องการขึ้นมาทันที ชายหนุ่มไม่รอช้า กระดกเหล้าจนหมดแก้ว แล้วควักเงินขึ้นมาวางลงบนโต๊ะให้พนักงาน ก่อนจะลุกเดินมุ่งหน้าไปหาเธอคนนั้น รามิดากำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศสุนทรี ปล่อยความรู้สึกไปตามเสียงเพลงอย่างผ่อนคลาย แต่ความรู้สึกทั้งหมดก็หยุดชะงักลง เมื่อจู่ๆก็มีมือปลาหมึกเข้ามาโอบรอบเอวบางของเธอ หญิงสาวหันกลับไปมองทันทีด้วยความไม่พอใจ ก่อนจะพบว่าเป็นเขา คนที่เธอหลีกเลี่ยงไม่ไปเจอในวันนี้ คุณ เสียงหวานเอ่ยขึ้นด้วยความแปลกใจ แต่เธอกลับได้รับเป็นการจูบดูดดื่มจากเขาแทน แต่ยังดีที่เธอมีสติจึงรีบผลักเขาออก แต่ชายหนุ่มกลับควักเงินออกมาวางลงบนโต๊ะ แล้วคว้ามือเธอพร้อมกระเป๋า พาเดินขึ้นไปยังชั้นสองของคลับ เสียงหอบหายใจของรมิดาดังระงมไปทั่วห้อง เพราะความสัมพันธ์ของเธอและเขาในครั้งนี้ มันทั้งหนักหน่วงและรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา จนเธอรู้สึกโมโห แทบจะอยากฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆ หญิงสาวนอนหอบหายใจอยู่สักพัก ก็ยันตัวลุกขึ้นนั่งพิงหัวเตียง ก่อนที่เจ้าของร่างสูงจะเดินออกจากห้องน้ำมา พร้อมกับใส่เสื้อผ้าแล้วเรียบร้อย ทั้งสองฝ่ายต่างไม่พูดอะไร พระมิดาก็คว้าเสื้อตัวเองขึ้นมาสวมใส่ แล้วเดินเข้าห้องน้ำไป หญิงสาวใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำสักพัก ก่อนจะเดินออกมา ก็พบว่าเขาไม่อยู่แล้ว เธอจึงเดินไปคว้ากระเป๋าของตัวเอง แต่ก็ต้องชะงักไป เมื่อพบว่ามีเงินจำนวนหนึ่งวางอยู่พร้อมกับกระดาษอีกหนึ่งแผ่น และข้อความบนกระดาษที่ว่า ขอบคุณสำหรับ บทรักอันแสนเร่าร้อนในคืนนี้ ทำให้รมิดาอยากจะขับรถไปชนเขาให้ตายซะในตอนนี้ เขาดูถูกเธอมากเกินไปแล้ว <laughs> ไอ้ผู้ชายเฮงซวยเอ้ย รมิดากัดฟันแน่น พร้อมขยำกระดาษแผ่นเล็กจนยับยุยี่ ก่อนจะเดินออกจากห้องไปด้วยอารมณ์ขุ่นมัว เช้าวันใหม่ ที่เธอถูกผู้เป็นแม่ปลุกให้ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวตั้งแต่เช้า เพราะวันนี้มีนัดทานข้าว ที่เรียกภาษาบ้านๆก็คือนัดดูตัวนั่นแหละ อิสรภาพของเธอนั้น หมดไปตั้งแต่ที่เธอลืมตาตื่นขึ้นมา ต่อจากนี้เธอจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น เที่ยวเตร่เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว เพราะอาจจะทำให้คนอื่นเอาไปนินทาว่าร้ายได้ ดิว เสร็จหรือยังลูก รถพร้อมแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะแม่ รามิดาเดินมาเปิดประตู แล้วเดินควงแขนผู้เป็นแม่ลงไปที่ชั้นล่าง ภัตตาคารสุดหรู อาหารมากมายหลากหลายเมนู ถูกวางเรียงอยู่บนโต๊ะเรียบร้อย บรรยากาศภายในห้องอาหารส่วนตัว สามารถมองออกไปเห็นวิวด้านนอกได้อย่างสุดลูกหูลูกตา แต่ดูเหมือนว่าชายหนุ่มเพียงคนเดียวบนโต๊ะ จะไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นัก เพราะนั่งทำหน้านิ่ง ไม่พูดไม่จา เอาแต่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อย่างนั้น เวลาแขกมาอย่าทำตัวเสียมารยาทแบบนี้นะ เขาจะว่าได้ว่าไม่มีใครอบรมสั่งสอน เสียงเฉียบของคุณหญิงกัลยาเหน็บแนมหลานชาย นั่นทำเอาเจ้าตัวสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะยอมวางมือถือลง แล้วเปลี่ยนเป็นนั่งนิ่งๆ จากนั้นประตูก็ถูกเปิดออก มากันแล้วเหรอ เสียงกัลยาพูดขึ้น เมื่อเห็นว่าประตูเปิดออก พร้อมกับชายหญิงคู่หนึ่ง สวัสดีค่ะคุณย่า ลลิตาและสามีกล่าวทักทายคนทั้งสองอย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะ เชิญเชิญค่ะ แล้วหนูดิวล่ะจ๊ะ กัลยาถามขึ้นอย่างใจร้อน เมื่อไม่เห็นคนที่อยากเจอเดินเข้ามา เข้าห้องน้ำนะคะ ขอโทษแทนลูกสาวด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเลยจ้ะ ตานนท์ นี่คุณป้าลินกับลุงรุธเพื่อนคุณพ่อของหลาน สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า ผมคุณานนท์ครับ สวัสดีค่ะ ยิ่งโตยิ่งเหมือนคุณพ่อนะคะเนี่ย สองย่าหลานยิ้มรับ ก่อนที่ประตูจะถูกเปิดออกอีกครั้ง พร้อมกับสาวสวยในชุดเดรสสั้น สีขาว แต่ยังดูสุภาพเรียบร้อย กัลยาตะลึงในความสวยของคนมาใหม่ และดูเหมือนว่าจะมีคนตกตะลึงมากกว่าเขา ซึ่งเป็นผู้เป็นย่าซะอีก เพราะคุณานนท์ในตอนนี้อ้าปากค้าง ช็อกไปในทันทีที่เห็นหน้าเธอ เพราะเขาเข้าใจมาตลอดว่า หญิงสาวเป็นเพียงคนหาเช้ากินค่ำธรรมดาเท่านั้น รามิดาเปิดประตูเข้ามาในห้องอาหาร เธอกวาดสายตามอง พลางส่งยิ้มให้ทุกคน และจังหวะนั้นเธอก็ยิ้มค้างทันที เมื่อพบว่าคนที่เธอไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีก กลับมานั่งอยู่ตรงหน้าแล้ว เรื่องเมื่อคืนฉายเข้ามาในหัวของเธออีกครั้ง สีหน้าเธอตกใจในตอนแรก ก่อนจะแปลเปลี่ยนเป็นยิ้มเหยียดในทันที เมื่อนึกเรื่องสนุกขึ้นมาได้ จบตอนที่1แล้วนะคะ ท่านผู้ฟังคะเรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไง สองหนุ่มสาว จะยอมโดนจับคลุมถุงชนหรือเปล่า เรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ